สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ตอนนี้เห็นใครมาแวบๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ผู้ใดเนาะ ผู้ใดเนาะมาล่างหยังในนาบ้านข่อย ไปดูก่อน ได้ยินเสียงแวบๆป๊าด ใส่แว่น
มีเนาะตัดหญ้านะ
อ้าว มีอะไรมาดาม
ถ้าค่อยมาทิ้งวันนี้ค่อยจะไปดำนา
ป๊าด ไปดำนาที่ไหนนี่เขาจะเกี่ยวแล้วแม่
ช่างเถอะเอาปูกระปูกัดก็จะ
ไปเอามาจากไหนก้านะ
หน้า ดอน
เนาะ ไปแซมนานึกว่า หนูว่าไปเที่ยวนะนี่
ไปบ้าน ก็ไปรูดของแล้วก็แวะแซมก่อน
อ๋อจะไปรูดของ ขนาดไปดำนานะคะ FC แต่งตัวเปรี้ยวจี๊ดขนาดนี้
เปรี้ยวมา
เปรี้ยวก้าก็สวยสวย
ก้าโบแพ้จะไปเอาไหม
กระปูกัดว่าไม่มีที่ดำแล้วค่ะ เต็มหมดแล้ว
ใครอยู่นั่นอ่ะ
ก็มีพ่อกับยายสมอน
ไปยังไงพรุ่งนี้
อันเดนะไปกับรถหนูนี่ละแต่ว่าหนูจะนอนนู่นได้แม่ แม่จะไปด้วยอยู่บ่
ไปกับรถ โจ อะไรวะ
โจบ่ ใคร เอายายพูดก่อน
ชื่ออีหยังเนาะลืมแล้ววะ โจใจแปน
โอจิโกโอ้ย
บักจิโก
โอ้ย หนูก็เลยงง
มันจะไป
โอเคค่ะ
ยายก็ติดรถเข้าไป
จ้า
เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันยังไงเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวมันก็พูดเอง
เดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะโอเค
โอเคเนาะ
จ้าไปแล้วค่ะมาดามคนสวยไปค่ะเดี๋ยวมันร้อน
มันจะสายพอแดดนะ
เห็นทำงานแต่ละวันนี่ทำกับเที่ยงกับบ่ายเลย
โอ้เมื่อวานนี้นะเมาทำไม่อีกวันนี้ก็เสร็จแล้วคนวันนี้
นั่นแหละก็เห็นยายก็แข่งแดดระวังสุขภาพเนี่ยเด้อ เอาวันนี้วันที่เท่าไหร่ละแม่ เอาแล้วเขาให้รูดแล้วบอกของนะ
ไม่รู้
โอ้แสดงว่ายายยังไม่ทันได้รูดเนาะเดือนนี้ ก็ต้องรีบไปใช้
รูดตอนไหนก็ได้หรอวะ
ไม่ได้นะคะถ้าสิ้นปุ๊บเขาก็จะตัดยอดยายต้องไปรูดวันนี้เลยใช้เลย
แม่บอก
ค่ะ
โอเคค่ะ
ถ้างั้นมันจะหมดสิทธิ์นะคะ นี่ มาดามมีเรื่องให้พ่อช่วยแล้ว
รถบดแบต
ไปแซมนามาแล้วเนาะค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ไปทำให้พ่อโอ้ย
ค่อยๆตอดไปเอาเนาะ
จ้า
ไปที่ป้าเด้อ
แบตหมดแบตหมดนะคะ
เอาไปอันเดียวมันจะอิ่มบ่ คุณรู้
ให้เล่าซิม ตอนนี้นะคะ
ตอนนี้ค่ะต้องช่วยมาดามค่ะ
เกิดปัญหากับรถไฟฟ้ามาดามแล้ว
วันนี้นะต้องช่วยมาดามคุณรู้ไหมมาดามนะเข็นรถมาแต่
มาจากไหน
ฮอดนาตะคงอ่ะ
ป้า
ไม่มีเบอร์นะแม่
เบอร์อะไร
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรให้สถานนะบอก
ให้พ่อนิ่มก็ได้ให้ใครก็ได้ไปรับ
มันเอาเครื่องมาอันเดียวเครื่องไลฟ์สด
โอ้ มีหน้าละถึงเนาะ FC ก็ไม่ได้เห็นเพิ่นบอก
มาดามทำไมแต่งตัวสวยแต่ไปนาน
ถ้าโบกแค่นั้นก็ใครที่จอดนะ
แม่ความ
จุ่ม <laughs>
มันร้อนเนาะ
มันร้อน จะไปรูดของมาหรือบ่สันตัว
ของยังบ่ทันจะไปฮอดยังว่าแบตเบิดพอดี
โอ้แบตหมดก่อน
แบตเบิดแล้วค่ะ ว่ายมันรู้สึกว่ามันผิดปกติแล้วเยอะก็อ้วยหน้ามาเลยเว้ย
มาดูมาดามนะคะตอนนี้เกิดอะไรกับมาดามนะคะนี่
แม่ อะไร
พ่อเปาต้องช่วยมาดามเลยนะคะนี่
อ้าวจับเอาเด้อ จับเอาบ่หรือมัด
ได้เอาหน่อยไหม
จะไปได้ไหม
เกี่ยวติดมือ ถอดโลด
โอ้โห จะไปแบบไหนนี่ชนกัน
เดี๋ยวจะพึ่งเลย
ให้จูงอย่าพึ่งทำก่อน ให้แกขึ้นก่อน
เดี๋ยว มันจะชนกันนะมันใกล้กันเดี๋ยวมาดามอย่าพึ่ง
อย่าพา คุณยายป้า
เดี๋ยวมันจะแรงมันจะไปเจ้าต้องไปช้าๆเด้อ
เกี่ยวแบบนั้นก็พอแล้วเจ้าก็จับส่วน
อย่าเกี่ยวหลายหลาย
มันจะพาล่มเด้อ
จับส่วนมันไว้นี่ก็
มันสั่นโพด
มันไม่พาล้มดอกจะบ้าหมดเราก็
พอนะ
เอายาวกว่านี้ได้ไหม
คึงเอาสิ
ได้แบบนั้นแหละ
เอายาวกว่านี้ไม่ได้บอก
ไปอยู่มันต้องไปเร็วเด้อ
เดี๋ยวจะได้ไหมเดี๋ยวรอดูค่ะรอดู
เต็มร้อยเลย
เอา
เดี๋ยวขาคอยเอาขึ้นยัง ขาจ้างเอาขึ้นยัง
ขาจ้างขึ้นแล้วไปเลย
โอเค ขอบคุณเด้อ
ไปแล้วค่ะนะคะมาดาม
เอาไวๆเลย
แบตเตอรี่หมดงานเข้านะคะแบตเตอรี่หมด เอา
บ่ต้องเอาตีนลง
จะเอาขาลงแม่
เวลามันไปใกล้กับ
ก็ไปบอกให้ดูพ่อ เกิดปัญหามันใกล้กันเดี๋ยวพันเชือกออกก่อน มันใกล้เกินเดี๋ยวแกจะไปชนท้ายป้ายุนะ มันก็มีเบรกอยู่ตัวรถกะ
มันใกล้เกิน
ถอยออกมาป่ะนี่
จับไว้
โอ้ยหนูหวายก็แห่แทนหนูหวายก็หุ่น
ไป
เคลื่อนน้ำเขาหนูหวายกะ
เอาขาขึ้นเด้ออย่าเอาขา
เอาขาขึ้นยาย
เดี๋ยวอย่าเข้า
เอาจะไหวไหมเนาะยาย
มันดึงโอ้โหหอดเงื่อนมาโน่น
<laughs> โอ้เสียงหัวเราะนะ
อ๋อ
ไปแล้วค่ะตอนนี้นะคะน่าจะได้แล้วล่ะ
แอลกอฮอล์ก็ดึงกลับมาไหม
มันจะได้8 นาที
นี่นะคะนี่ก็ เพิ่งเหลือบมาเห็นค่ะนะคะสวยมากเลยนะคะ อันนี้เป็นทองอุไรสีส้มนะคะ FC เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เนาะ มองไปแวบหนึ่งแล้วเหลียวมาเห็นเนี่ยโอ้ยงามมากเลยค่ะ สมอน นี่นะคะสวยมาก อันนี้มันก็แก่นะพ่อเดี๋ยวเราก็เอาไปเพาะนะพ่อได้อยู่เนาะเมื่อกี้นี่เนาะ
ฮะ มันยังลง
มาดูมาดู
อย่าลงบ่ลง
ได้อยู่แกเอาขาแกลง
เอาจอดอีกแล้ว
สวยสวย
เออโอ้ยไปยังน่าฮอดดอก
โอ้ยเนาะ
ผู้เฒ่าขับรถเนี่ยนั่นล่ะ
ตอนนี้เราก็หันมาหาแม่ออฟต่อนะคะ
นี่เห็นหรือยัง
อันนี้เขาเรียกดอกอะไรอ่ะ
ทองอุไรสีส้มสวยไหม
โอ้ยทองลายสวยจัง
มีบ่ หายากเด้อพัน
โอ้ ยทำไมหายอุ้ยทำไมมันสีสวยจังล่ะ
ไม่มีได้มันมีอยู่เฉพาะของแม่นี่ได้
มี ต้นสองต้นตัวนั้นสามต้น
เยอะอยู่ สีนู่น
ได้หลายต้นอยู่
โอ้ยสีส้มนะพี่น้อง
เดี๋ยวพ่อจะขยายพันธุ์ขายอยู่
ตัดกิ่งบอก
แต่มันก็ขยายยากพันนี้นะ
เอาเมล็ดมันนะ
สีส้มนะ
เอาเมล็ดหรือเอากิ่ง
เอาเมล็ด
โอ้สีส้มสวยเลย
สวย ตอนนี้พ่อเก็บพริกมั้ง สักพักก็จะไปส่งของละ วันนี้ท้องฟ้าสดใสเนาะสมอน
ยายก็จะอาบน้ำก่อน
ใช่อาบเลย
ให้เล่นรอเดี๋ยวต้องมาขนของ
เขาจะเต้น TikTok รอเด้อ
จ้า โหเก็บพริกไปใส่แกงหน่อไม้แล้ว
โอ้โหย่าเจ้าชูเต็มกระโปรงเด้อพี่น้องเขาจะเป็นนางถอนหญ้าออกจากกระโปรงไปได้แบบนี้
ต้นหญ้าบ่เจ้า
นี่ไงมันติดกระโปรงเต็มเลย
นี่พ่อเก็บประมาณนี้เนาะ
อุ้ยพริกคืองามแท้
นี่สมมติถ้าใส่แกงต้องเอาแบบนี้เด้อ
แกงหน่อไม้บอก
ค่ะเอาเขียวเขาไม่ให้เอาแดง
เขียวเขียว
นี่แกง
ถ้าแดงมันไม่อร่อยเนาะ
มันก็จะแดงมันสีไม่สวย
อันนี้ เขาเรียกว่าพริกลูกโดดเนาะทาใส่เป็นเม็ด
ลูกโดดลูกโดด
กินหมดปีแล้วเนี่ย
พริกนี้มันไม่ตายเด้อพริกนี้น่ะแล้วมันหอมด้วยนะคะ
โอ้ เดี๋ยวแม่เสียดายอยู่น้ำท่วมทางนู้นตายหมดแล้ว
ตายหลายต้นแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวแม่ก็จะเอามาปลูกใหม่เนาะ
พริกนี้มัน
พอละ
ออกลูกทั้งปีเลยนะนี่
อันนี้ก็เพชรพอแห้งแล้วพี่
เพชรพอแหง
จะไปเฮ็ดหยังกินตำปน
ก็ส่งไปให้เขานั่นแหละ
ฮะ
เอาฝากไปกับหน่อไม้นั่นแหละ
อ๋อ เอาฝากไปกับหน่อไม้
ค่ะ
ดูสิพริกงามงาม FC นี่ ปลาเต็มมือพอเป่า
<laughs>
อ้าวกินเลยโอเคอ้ำ
กินก็ไม่ได้อยู่แล้วเจ้า
กินแล้วกัน
นี่นะคะกระถินก็
ปลา กระถินดกแท้
เราก็ให้เม็ดมันแก่ก็ร่วงลงแล้วก็ให้มันเต็มรั้วหน้าบ้านเลยก็ได้กินได้สมอนเอาเลย
เดี๋ยวอันไหนกินได้ อันนี้กินได้แล้ว อันนี้กินได้แล้วเม็ดมันโตแล้ว
นี่นะคะเดี๋ยวคุณแม่ก็หลังจากคลิปนี้นะคะเดี๋ยวก็จะเดินทางไปส่งหน่อไม้นะคะ
นี่อันนี้
แล้วขากลับมาก็จะมาขนของเสือนะคะย้ายมาไว้ที่บ้านไร่
บ้านกระเทย นี่ โอ้มันโตแล้วแม่ข้างในน่ะโตแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมัคร
เป็นเตียงเป็นอะไรเนาะ
channel ด้วย
นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
คลิปนี้พ่อตั้งซื้อให้แน่